สวัสดีครับทุกๆคน สวัสดีมือใหม่หัดปลูกต้นทุเรียนทุกๆท่านนะครับ ในวันนี้นะครับทุกคนก็จะพามาชมดูนะครับ ต้นพันธุ์ทุเรียนนะครับทุกคนที่ปลูกไว้ อายุนะครับทุกคนต้นนี้ก็ห้าปีแล้วนะครับทุกคน เข้าปีที่ห้าแล้วติดลูกนะครับทุกคนจะเป็นต้นพันธุ์หมอนทอง เสริมรากนะครับทุกคน ก็คือการเสริมรากต้นทุเรียนมีข้อดีนะครับทุกคนก็คือจะทำให้ต้นทุเรียนของเราโตเร็วนะครับ ต้นนี้ติดลูกแล้วนะครับทุกคน ก็ตัดไปแล้วนะครับ เหลือแค่ หนึ่งลูกนะครับทุกคนที่ยังไม่ตัดก็ เริ่มแก่แล้วนะครับทุกคน แก่แล้วนะครับแต่ว่า ยังไม่ได้ตัดนะครับ อ่ะจะพาทุกคนมาดูหลักๆเลยนะครับทุกคนก็ จะใช้สปริงเกอร์ ในการ รดน้ำนะครับทุกคน สปริงเกอร์สองหัวนะครับ เสริมรากนะครับทุกคน ก็จะเป็นต้นเสริมราก ซึ่งโตเร็วนะครับ สำหรับใครที่ปลูกต้นทุเรียน อยากจะลองนะครับทุกคนเสริมรากทุเรียน การเสริมรากแบบนี้ก็จะทำให้ต้นทุเรียนโตเร็ว รอยตัดนะครับ ก็คือพาทุกคนมาดู อายุต้นนี้ห้าปีแล้ว จะเป็นหมอนทอง สายพันธุ์หมอนทอง อาจจะพาทุกคนมาดู ความสมบูรณ์ของต้นพันธุ์นะครับ ต้นนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งต้นนะครับที่ ไว้นะครับทุกคน ไว้ยอดนะครับเพื่อที่จะนำไปเสียบยอดนะครับทุกคน ขยายพันธุ์ด้วยการเสียบยอด จะเป็นอีกหนึ่งต้น ก็คือในการเสียบยอดนะครับ ถ้าอยากจะให้ต้นทุเรียนของเรา ออกดอกเร็วนะครับทุกคนแนะนำให้ใช้ต้นพันธุ์ต้นแม่นะครับที่ติดลูกแล้ว นะครับ แล้วเรานำยอดไปเสียบก็จะได้ผลดีมากๆนะครับ จะทำให้ ออกดอกเร็วนะครับทุกคนติดลูกเร็ว ปลูกประมาณสามปี สี่ปีก็ติดลูกแล้วนะครับทุกคน พาทุกคนมาดู ต้นอายุห้าปีนะครับมาอัปเดตนะครับ ในการดูแลรักษานะครับทุกคนก็จะเน้นแบบอินทรีย์นะครับ ผสมกับปุ๋ยนะครับทุกคนอินทรีย์เคมี ในการรดน้ำช่วงหน้าฝนนะครับ ในการเก็บเกี่ยวลูกแล้วนะครับทุกคนก็คือหลังจากที่เราทำการตัดลูกแล้ว ขั้นตอนที่จะทำก็คือ เริ่มทำการบำรุงต้นนะครับทำการบำรุงต้น ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวไว้พบกันใหม่นะครับในคลิปหน้า สวัสดีครับ